สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเข้าชมซองป้าเม้าสำบายดียำ แรงแรงผลงานสำเร็จแล้ว กู้แล้วเบิ่เลยพี่น้องเขาแถวนี้ ยังแต่ตัวเกี่ยวใหม่มือเสานี่นี่หนึ่งไห้มือเสานี่เนาะ จักสิเอาจังไดดีพี่น้องทารุ่นทาส้มเด้อว่ามืออื่นป้าเม้าสิไปทางใดเนาะ สิไปทางใดเบิ่งไปนอนคิดเบิ่งซะก่อน <laughs> ไปคิดดูก่อนว่าจะไปทางใดดี พอแพงมาซอยอีกแห้งหนึ่งก็เลยไหวพี่น้อง ตื่มกัน มัดเข่า ค้นเข่า ขอบอกขอบใจ <laughs> อีหยังคืออย่างลบหน้าลบหลัง
โอ้ย อยู่ในบาทตัวเองอะก็
โอ้ยตายหล่อนเอ้ย แบดเอ้ยก็อยากเบิดแหละ สบายดีจ้า
สบายดี
ขอบใจหลายๆสำเร็จแล้ว
เอาขึ้นไปบนรถเข็นนี่
เอาคืน
สำเร็จแล้ว
อู้
สำเร็จสำเร็จโต
ภารกิจได้ของปนแล้วมื้อนี้นะ
สำเร็จโตทีอันเกี่ยวแล้วอะ
นี่นะ ได้ของปนแล้วได้นี่นะ
อืม
อืม
ไป
แอบนั่น
ขึ้นคำเลย ไปเนาะ ยกเสียมอยู่ข้างหน้าพี่ ขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ขอบอกขอบใจเนาะทุกคำคอมเมนต์ ขอบอกขอบใจที่เขาเบิ่งเขาส้ม ขอบใจผู้มาสอยเวียก <laughs> ขอบใจแทนสาวแพงเนาะมาสอยนี่สอยหน้าสาวแพง ป้าเม้าก็เส้นเดียวกันพี่เนาะ จังแนวใดนี่นะยังคิดบ่ได้นี่ ยังคิดว่าบ่ออกว่าเช้าจึงได้ดีเพราะว่ายัง ตัวนี้ก็สุกแห้งแล้วหน้าสาวแพงกะ แล้วก็มายังบ่หลายปานใดหั่นเด้ คันแม่นพร้อมกันกะ ก็สิบ่เฮิงเนาะก็สิอีกสองมื้อบ่จักหรือจังใดแต่ว่าป้าดำสิบ่อยู่ ตอนตอนแรง ตอนแรงหรือตอนใดติดตามเบิ่งพี่น้องตามคลิปเนาะ ยังวางแผนก่อนป้าดำแต่ว่าที่แน่ๆในมื้ออื่นป้าดำสิไป ไปเวียง มื้ออื่น ยกเสียมบ่ทันเอาขึ้นมาได้อบ่อย มายันว่าจะคุดแถวน่ะเลยปะ ในขั้น ฮะ เอามาเฮ้ย สองแนวอะไรโต๊ะสิขาย
เอามาแล้ว พอได้จำ
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆ
อืม
ผลเข่าห้องก็แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม เงาบ่
โอ้ย
ยังดีแต่ว่าหลายคนเนาะทีมงาน
เพราะว่ากองเขาใหญ่นะก็มัน
มือนี่มือนี่จัดว่าเป็นทีมงานเลยพอหลายคน หอยนับเบิ้งนะมีตัวหนุ่มๆ มีแต่หนุ่มๆได้สามหนุ่มพอ สามหนุ่มสามมุม หนุ่มที่สี่มันยังบ่ใหญ่ ป้า สามหนุ่ม
บ้าตัว บอกเขาง่วงมาขำเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เออแมนอยู่นี่
แมนแมน
รหัสยัง ง่วงมาขำเนาะ
โอ้ผ่านไปด้วยดีพี่น้อง
ผ่านไปด้วยดี
ผูกไว้อยู่นี่บ่
พูดว่าอีกแล้ว เมื่อยหลายเติบ
รหัสยังเลย
รหัสหนึ่ง
เมื่อยบ่
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด
เมื่อยเมื่อย
บ่
แมน
บ่เทิน บ่เทินเดี๋ยวมีเวลาไปตัดผมเนี่ยเด้อ
น่ะมันเสื่อมลงไปเลยนี่
เป็นเป็นเงาะป่าเลย
เออเสื่อมมันเสื่อมลงไปเลย
อ่า
จักแล้วเสื่อมแล้ว
หนุ่มๆ
เสื่อมของเจ้าแล้ว เสื่อมของเทิร์นบ่ บ่เสื่อมของไอ้แพง มันเคยเสื่อมดิ
มันเคยเสื่อมแล้วมันเด้งเขาเสื่อมไวไฟกันพี่น้องของบ่าวกัปตันเน็ตบ่มี
ของไผ เออ โอ้ย
เน็ตบ่มีเป็นตาสงสารเลยปล่อยให้ซะ
เออ
บ่มีเงินบ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง
เออ
ออดกองข่าวสาวแพง
เด้ส่งให้เสียติงนี่สิส่งส่งให้เสียติง
บ่
โอ้อ่ะอ่ะส่งส่งส่งยั่วใจแน่
ส่งเลยเด้
ส่งเป็นวิดีโอเด้อ
ส่งวีโอ
มันจังอ้อมไปผูกกล้องใหญ่ๆ
ย่านรถปัน
กองข่าวหรือกองเพือง
ย่านรถปันเขาเสียติงตายเด้มันกองเขาใหญ่
ข่าวผัดข่าวตัดพี่น้องเอ้ยบาดนี้มันจังมาสูงเสียเถอะ
ตัดกระโบตัดกะ
บอกมันใจแต่เปลี่ยนจักใหม่แหละขั้นจักเก่ายันเช็ดบอกของดองอยู่
กองบากใหญ่เขาตัดแล้วมันกองใหญ่พี่น้อง เขาเสาแพงบ่ท่านปั่นเพราะเถื่อ
เขาตัดให้เดียว
กองบากใหญ่เลย
เขายังก็ได้มาปั่นคือเก่านะ
เตรียมเมื่อบัดนี้
ตัดหญ้าให้ปั่นก็ได้มาปั่นนะ
เตรียมเดินทางเมื่อ
พอแล้ว
ไปได้เลยเฮ้ย
สู้ เราไปแก้ใช้มือหนาใจผู้ว่า
มามาอัน
เก้า
มาพี่คือกะเบาะฮะ
ฮะ
กลับ
พอเคียมกลับไปได้
กลับ
มันมี จะแล้ว
ดังกะยามัน
มือสิบแรกบ่หมื่น นะ
จากแรกคันได้จักมาตัดนำมันสีนะจากได้
เออมันสิว่าอยู่แล้ว
จักสีอันนั้นได้
ว่าหากคอยเกียร์อ่ะสองสองสองคนกับเกียร์
สามพอแล้ว
อืม
สอง นั่นแหละยังวะ
เนาะเออ
สองมือสิบวิตบ่ยังวะ
เออไม่สมัยใหญ่เนาะ
จะเท่ากับว่าเอื้อยเอาให้มันแล้วก่อนเป็นยังจังไปพอวะ
ปัตเดียววะ
อ่าอยากไปเถอะเดียวมันจังบอกกะเวอร์กะเว
อ่า เจ้าห้ามน้องไปด้วยฮะ รออีกครับ
บรรยากาศยามค่ำยามแลง มาหอดเพื่อนแล้วโว้ยร้านซ้ายมาซ้ายซ้าย น้องสิง
สบายดีป่ะลูก
มาพี่ลูก
ลุง
เออสบาย น้องสิงมามาหอดตะเว้นผู้บ่ลูก สิง มาหอดตะเว้นผู้บ่
ไม่ได้
โอ้ย น้องสิงอยากสบายดีป้าลุงว่าซั่น
สบายดีป่ะ
ม่วนบ่ลูกม่วนบ่อยู่กับพ่อใหญ่ม่วนบ่
ม่วน
โอ้
อะไรน่ะ
ม่วน <laughs> โอ้ยสิงเอ้ย อะไปลูกไปป้าสิออก พากันไปเล่นอยู่นอกลูกไปเล่นอยู่นอกไป
ไปมาขึ้นหลังมาขึ้นหลังพี่
ไป อ่าเล่นข้านงัวข้าน ควายล่ะ
ไอ้ตัวนี้คือบุเปิดให้
ใส่ลูกฮะเด้เปิดแล้วลูก บ่พอแล้วซ้ำนะลูกมันแจ้งแห้งโพดเหลื่อมตา <laughs> ก็มาเอาสิไปหาอาบน้ำซักผ้าก่อนพี่น้องฮักก็มาฮอด สุขสบายดีพี่น้องสบายดีมาฮอดไห้ฮอดหน้าล่ะ อึกกระถึกหนึ่งน้องป้าดำกับสาวแพงยังอยู่บ้านผู้โทรมาอึกกระถึก โทรมาหาสาวจ่อย หาสาวจ่อยบ่เห็นเฮ้ย นางแพงป้าดำโทรมาอึกกระถึกอยู่ โตพระได้จังมาปะเขา โอ้ยป้าดำว่ามั่วตั้งแต่ โทรศัพท์กระสากแบตบ่ข่าวทั้ง ผู้อยู่ทั้งบ้านละโทรหาเห็นบ่จอยว่ะ มาปั้นเขา มาปั้นเขากับเองอันตั้มหน่อไม้สมกับ
เออกินได้บัดเองนะ
มามามาปั้น
ถ้าขี่กับเธอเลยเฮ้ย ไอ้ยาวก่อนเด้อว่ะ
โอ้ยสาวแพงกะโทรมา เอ้ยเจ้าอันเห็นจอยอยู่บ่วะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยตายหลอดคน
อย่าเอามาก่อนพี่น้องเด้อ
เฮ้ย ป้าดำกะโทรมาเหอะเห็นจอย
กี่ว่ากี่ว่าห้าสิมากับเราอะไรตัวว่าขี่กับเธอเออถ้าขี่กับเธอกับ้ไอ้สิออกก่อนเด้อเฮ้ยไอ้บ่มีรถไอ้สิออกก่อนว่ะ
โอ ย เฮ้ย นางแพงน่ะไปไปแหว่โตอยู่เฮือนกับบ่เห็น
อืม อืม
แม่โตว่าไปเฮือนป้าดำ
อืม
สาวแพงนำไปหาโตอยู่เฮือนป้าดำอีก
เอ็มมามาเก็บ
บ่เห็นอีก
เก็บภายในแล้วออกมาเลยเออ
โอ้ย
เก็บมาสิจะโทรบอกเธอกี่ว่าสิบอก เจ้าหาแล้วเอ้ยไปขี่น้ำเจ้าแล้วไปเอออกมาก่อนนะนะ
โอ้ย
แม่น
จะเป็นสะ
ว่าอย่าอย่ามากมันก็บ่ได้เหมือนอะพี่น้อง
โอ้ยตกลงนะเบิ่งดู ย่างมา จะเป็นสะ สาวแพงกับป้าดำมาหาโตอยู่
อย่าเอามาก่อน เกี่ยวพอขี่กับเธอเกี่ยวพอเกี่ยวเอว่าจะขี่กับเธอแล้วเอ้ย
พี่เฮ้ยมาพี่เฮ้ย พี่มาปั้นอยู่พี่ก็ได้
เฮ้ยเอาก่อนเฮ้ยเอามันสิชัวร์แล้วบ่
<laughs> แต่อยากขู่ว่าโอ้ย
ว่าขี่รถการมาเพกับประธานไม่ใช่ออกหน้าบอกไอ้ การไป
เออเออ
ย่าชนะออกก่อนแล้วจะเห็นลูกเขาเขียวว่าหลักคิว
ตัวคือบ่อทาเอง
ว่าทางตุนเฮงเตอ
ของบ่แสดเมื่อ
บริษัทเป็นมาเอกมาโลด
บ่ตะเว้นมันนั่นเองก็ว่าเอ้าเขาไปเบิดแล้วว่ามาเงียบกริบเลย
ว่าไอ้กระตือนมาไอ้กระคนนั้นสตาร์ทไอ้มาอย่างมาโลด
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย สาวจอยอัน ย่างมาก่อน งานนี่ ป้าดำก็สาวแพงบ่ทันมา
บอกอยากจะจะไม่โดน เออออกก้อนว่ะอืม
อ่ะ
อะไรวะอยากขาเขาว่ะอืม
อืม
ไปมาปักทำกัน
พี่พี่พี่มาพี่เอ้ยอยู่พี่
ไปทำที่ว่าไปทำเอาเอามันไปเจียวนั่นได้ละ
พี่แจวอยู่พี่เอามา
เจียวเจียวนั่นเลย
บ่สิพากันปั้นอยู่พี่
มีป้าที่ผิดแล้วว่ะ
พี่ป้าได้อันนี้มาแจวน้ำไม่สม
ป้าทำป้าทำ
พี่เข่าอยู่พี่ก็มี แจวอยู่พี่ก็มีตัวอยากได้แจวหยัง ขอขอบคุญขอบคุณน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อป้าเมาจะให้เบิ่ง มีคลิปเนาะพี่น้องคลิปวิดีโออัดไว้แต่วานนี่แรงวานนี่ขึ้นมาแต่ไห้แต่หน้า แล้วก็ มาต่อยามเช้า ขอบคุณขอบคุณน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อ ขอให้บุญคำน้ำสู้ผู้ใดที่เขาเบิ่งเขาส้ม
อย่ามาก่อน
สุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่เวียกงาน
อย่ามากมากแล้วบริษัทบริษัทไปด้วยว่า
เอาลงมาน้ำกันแหละ
ลงมาได้นึกว่าจะมาสู่กินน้ำหรือว่า
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ พอกันคลิปหน้าพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้ออัดคลิปไว้แต่เมื่อวานนี่
บ้าน
บายบายเอาบายบาย
ไปปะลุงไปอาสาก่อน
บายบายอ่ะอ่ะเอาบายบายก่อน บายบาย บอสบายบายโอ้ยร้านชายก็ลงมานำ